คือเราก็รู้สึกว่าเราเลี้ยงลูกเองอะเนาะเราก็เหนื่อยมากอะค่ะ
อืม
ในเรื่องของเพศสัมพันธ์อะมันลดน้อยลงไปเยอะเลยอะค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเมียไม่ไหวอ่ะสุดท้ายมัน
ก็ต้องช่วยทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ก็มีทางอื่น
อืม
ครับ
อืม
จะใช้มือใช้อะไรมันก็แล้วแต่
ผมจะมีห้องน้ำส่วนตัวของผมฮะ
อ๋อแล้วคุณจัดการเองเหรอ
อย่ามายุ่งกับผม
อ๋อ ก็แล้วแต่
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
เอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรปรึกษาคุณหมอฮะเชิญครับ
ค่ะตอนนี้เออะค่ะแต่งงานมีลูกแล้วสองคนค่ะลูกคนที่สองเพิ่งคลอดได้ประมาณ1 ขวบแล้วอะค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้คือเราก็รู้สึกว่าเราเลี้ยงลูกเองอะเนาะเราก็เหนื่อยมากอะค่ะ
อืม
ในเรื่องของเพศสัมพันธ์อะมันลดน้อยลงไปเยอะเลยอะค่ะ
อืม
อืม
อันเนี้ยคือส่วนตัวเอเองอะเอไม่ค่อยอยากมีบอกตรงๆเลยก็คือแบบมันเหนื่อยมากอะค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยอยากลองถามพี่ๆกันทุกคนอะว่าได้ทำหมั่นทำการบ้านขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเอคลอดเองทีนี้ไอตอนท้องคนที่สองอ่ะ
อืม ครับ
กว่าจะมีอะไรกับสามีได้อะใช้เวลานานมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือเหมือนแค่ครั้งเดียวก็ติดลูกคนที่สองออกมาเลยอะ
อืม
อืมก็เว้นออกไปอีก
โอ้โหโชคดีจัง
คือมันเจ็บมากเลยบอกไม่ถูกคือเราก็กลัวเจ็บเนาะเพราะว่า
อืม
ครับ
มันก็รู้สึกว่าตรงนั้นมันตึงกว่าปกติอะค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
มันค่อนข้างแน่นทีนี้พอมาคนที่สองมันเหนื่อยเหนื่อยสุดๆเลยค่ะแล้วก็ไม่อยากมีแล้วตัวสามีไม่ได้เร่งรัดไม่ได้แบบอยากจะให้มีให้ได้นะแต่
อืม
ครับ
ว่าเขาก็พยายามสะกิดบ่อยอะเราก็
อ๋อเขาก็มีสะกิดบ้าง
อื
มีมีบ่อยอยู่ค่ะแต่คือเราก็รู้สึกว่าเราแบบพยายามบ่ายเบี่ยงแล้วก็แบบเคยพยายามลองแล้วแล้วกลายเป็นแบบว่าเหมือนเราทำให้เขาล่มแบบเขาต้องไปช่วยตัวเองต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
อืม
ครับ
อืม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 
ค่ะเหมือนใส่เข้าไปสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกเจ็บคือเมื่อก่อนอ่ะมันสามารถเข้าไปได้ลึกนะคะ
อืม ครับ
ครับ
แต่พอเนี่ยหลังจากคลอดน้องอ่ะมันรู้สึกว่าเข้าไปแต่ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันแป๊บ
อืม
ก็เจ็บละ
อืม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 
นิดนึงก็เจ็บแล้วใช่เราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเราผิดปกติหรือเปล่า
คือปัญหานี้โดยปกติใช่ไหมครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะมีอาการเจ็บตอนที่มีการร่วมเพศ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาการเจ็บขณะที่มีการร่วมเพศ
อืม ครับ
ครับ
หลังจากการคลอดโดยวิธีธรรมชาติคืออ่ะหนึ่งแผลเป็นยังไง
อืม ครับ
ครับ
อืม
คลอดออกมาแล้วเนี่ยมีแผลฝีเย็บไหม
อืม
อืม
เป็นยังไงแผลหายดีไหม
ครับ
ครับ
แล้วก็คืออาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นหลังจากช่วงที่แบบคลอดใหม่ๆเลยไหมหรือ
อือฮึ
อืม
เพิ่งมาเป็นทีหลัง
อืม
ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เราพบได้เรื่อยๆอยู่เลยครับคุณเอไม่ได้เป็นคนเดียว
อืม อ๋อ อ่าอ่า
ครับ
เราก็ต้องเข้าใจคุณแม่เลยว่าอ่ะมีทั้งความกังวลเรื่องลูกโอ๊ยเดี๋ยวมันจะ
อ่า อืมอืมอืม
อืม
ร้องกินนมเดี๋ยวมันจะร้องขี้เดี๋ยวจะร้องเยี่ยวอะไร
อืม
ครับ
เงี้ยคือต้องมานั่งทำความรู้จักเสียงร้องของลูกก่อนไม่เป็นเวลาอีก
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวต้องตื่นมากินนม4
อืม
ทุ่มตี 4อะไรเงี้ย
อืมอืม
คือความกังวลมันเยอะมากแล้วแบบอ่ะอยากจะเอาใจแฟนก็อยากเอาใจ
ครับ
อืม
แต่แบบอารมณ์มันไม่ได้อ่ะ
อืม
คราวนี้แบบบางทีอาจจะมีการเล้าโลมไม่พอ
ครับ
บวกกับการที่เราไม่พร้อมอยู่แล้วกังวลอยู่แล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยเปิดไม่ค่อย
อืม
relax
ครับ
อย่างเงี้ยครับซึ่งพอมันไม่
อืม
relax ปุ๊บน้ำหล่อลื่นก็ไม่พอช่องคลอดมันก็แห้งเข้าก็เข้ายากก็พอดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเงี้ยครับ
อืม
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 ถ้าเกิดว่าดีที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
ควรจะไปหาหมอเลยเพราะว่าควรจะไปตรวจภายในเพื่อให้รู้ไปเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงกันแน่เพื่อการประเมินที่
อืม มันยังเจ็บอะไรอยู่
หาสาเหตุ
สมบูรณ์ครับก็จะแนะนำให้ตรวจจะดีที่สุดเลย
อืม ครับครับที่เหลือหลังจากนั้นคุณอาร์ตฮะในฐานะกูรูทางด้านของกามาซูตรานะฮะ
อืมคุณเอ
คุณเอทราบใช่ไหมผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ฮะ
ใช่เขา
คุณหมอคุณหมอ
เป็นด้านในฐานะที่เป็นทางด้านกามาสูตรสมมุติว่าภรรยาเนี่ยไม่ไหวเจ็บ service อย่างอื่นได้ไหมฮะคุณอาร์ตฮะ
ว่ากันตรงๆนะคืออย่างสมมติว่าเวลาเราเห็นในภรรยาเรามีลูกภรรยาเราทำทุกอย่าง
อ่า อ่าอ่า
ปั๊มนมเอย
ปั๊มนมเอยอะไรเอยอ่า
ครับ
ทำนู่นทำนี่ซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านคนที่เป็นสามีแล้วเข้าใจได้เนี่ยก็จะไม่พยายามที่จะ
อ่า สะกิด ก็จะปล่อยอ่ะ
ไม่แต่คือสะกิดได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าถ้าภรรยาไม่
อ่าอ่า
ไม่พร้อม
พร้อม
อ่าอ่า
ครับ
สามีจะเข้าใจ
เข้าใจ
ครับ
อืม
เข้าใจ
อันนี้คือสิ่งที่ดีผมรู้สึกว่าผมเนี่ยปากอาจจะเล่นเยอะแยะมากมายนะแต่ถ้าผมสะกิดแล้วถ้าเขาเหนื่อยผมก็โอเค
ใช่ โอเค
เราพร้อมที่ให้ภูเขาไฟมันระเบิดพร้อมกันทั้งคู่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เราค่อยลุยอันนี้ผม happy กว่า
อ่าอ่า อ่า
อืม
สามีที่เป็นแบบเนี้ยผมว่าน่ารัก
อ่าอ่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดแต่มันต้องมีนะ
อ่าอ่า
อืม
อย่าไปทิ้งเรื่องนี้
แต่จริงๆสามีก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ผมเป็นแบบนี้เลย
คือเขาก็ไม่ได้แบบบังคับเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเมียไม่ไหวอ่ะเออสุดท้ายมัน
ก็ต้องช่วยทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ก็มีทางอื่น
อืม
ครับ
จะใช้มือใช้อะไรมันก็แล้วแต่
ผมจะมีห้องน้ำส่วนตัวของผมฮะ
อ๋อแล้วคุณจัดการเองเหรอ
อย่ามายุ่งกับผม
อ๋อ ก็แล้วแต่
อยากจะบอกว่าคุณเออย่ากังวลมันไม่ใช่
อืมอืม
แล้วความถี่ที่เราควรที่จะต้องมีกับ
เรื่อง
เสิร์ฟเขาว่าเหรอ
โอ้อันนี้บ้านใครบ้านมันน่ะ
ถ้าถามผมเนี่ยไม่ต้องนับหรอกว่าต้องถี่ต้องอะไรเอาแค่ความรู้สึกมันพร้อมด้วยกันทั้งคู่อะ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
เราค่อยลุยดีกว่า
ใช่
อืม
ใช่
อย่าเอาตัวเลขมาเป็นแบบว่าอาทิตย์จะต้องหนึ่งหน
ใช่
อื
คราวนี้มันเครียดแล้ว
ครับ
ม
ครับ
อาทิตย์นี้กูไม่พร้อมทำไงอ่ะ
ใช่
ครับแล้วก็ไม่ต้องไปฟังคู่อื่นหรือชาวบ้าน
กดดัน
ใช่
อะไรเงี้ยเพราะ
ใช่
ใช่
ว่าแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน
จริง
ใช่
จริงๆบางคู่อาจไม่ได้บอกจริงๆก็ได้อาจจะแบบ
ใช่
อืมอืม
ครับ
เอามาบลัฟกันเล่นๆอะไร
อ่
อืมอืม
เงี้ย แต่จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้
า
ใช่กลับบ้านนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะนอนคนละห้องเลยอ่ะบางที
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ใช่ได้หมด
จริง
ใช่ครับ
ทุกวันทุกอย่าง
ใช่มัน
มีตอนที่พร้อมเนี่ยครับดีที่สุด
อืม
หลังจากมีลูกผมเป็นปีนะ
โอ้โห
ธรรมดา
นาน
เพราะว่าเอาผมแค่เห็นแค่แบบเขาต้องตื่นมา
อืม นี่ขนาดคุณอาร์ตเขาเป็นคนคลั่งเซ็กนะคลั่งเซ็กนะ
เหี้ย
เออรู้ว่าความหมายดีแต่ว่าเออฟังก็ตกใจ
ไม่ ไม่ใช่ ขนาดคุณอาร์ตเป็นคนที่ชอบเรื่องพวกนี้เขาก็
พูด entertain พูด entertain ไม่ได้เรื่องจริงหรอก
อื มคุณเออย่าคิดมากดีกว่า
มุกตลกมุกตลก
ใช่ให้คุณเอสบายใจครับ
นะ
เออเออ
ใช่
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ